สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูหมวยในกิจกรรมนิทานพาเพลิน วันนี้ครูหมวยก็มีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง ความลับของต้นไม้วิเศษ เรื่องและภาพโดย ชาญศิลป์ กิตติโชติพานิช น้ำเป็นเด็กช่างคิด ชอบเล่นสนุกและวิ่งซุกซน พ่อแม่ของน้ำมีอาชีพขายต้นไม้ น้ำจึงรู้จักต้นไม้ทั้งหลายที่พ่อแม่เพาะไว้เป็นอย่างดี น้ำคุ้นเคยกับต้นไม้มาตั้งแต่เด็ก แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่า อะไรนะ ที่ทำให้ต้นไม้งอกงาม และเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรงได้อย่างนี้ ต้องมีความลับซ่อนอยู่แน่ๆเลย เช้าวันหนึ่ง นกน้อยร้องทักทายน้ำ สวัสดีจ้า วันนี้อากาศดีจัง ฉันมีของฝากมาให้เธอด้วยนะ จากต้นไม้ใหญ่ในป่าโน่นแน่ นี่คือเมล็ดของต้นไม้วิเศษ ที่ต้นไม้ใหญ่ฝากมาให้ และเขาฝากบอกความลับด้วยว่า นกน้อยบอกความลับทีละข้อ 1. นำเมล็ดของต้นไม้วิเศษ ไปปลูกในดิน 2. หมั่นรดน้ำทุกวัน ทั้งตอนเช้าและตอนเย็น แล้วเมล็ดจะงอกขึ้นมาจากดิน เป็นต้นกล้า 3. หมั่นพรวนดิน และดูแลเอาใจใส่ให้ดี แล้วต้นไม้วิเศษจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ และความลับข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ กอดต้นไม้ทุกวันจนครบ3 ฤดู นกน้อยบอก น้ำกอดต้นไม้วิเศษทุกวัน ตลอดฤดูร้อน น้ำกอดต้นไม้วิเศษทุกวัน ตลอดฤดูฝน น้ำกอดต้นไม้วิเศษทุกวัน ตลอดฤดูหนาว ตอนนี้น้ำรู้ความลับที่แท้จริงของต้นไม้ได้แล้วล่ะ ต้นไม้เติบโตได้ดี เหมือนมีเวทมนต์วิเศษ ก็เพราะ ความรักจากคนปลูกนั่นเอง กิจกรรมท้ายคลิป จากนิทานเด็กๆได้ทราบแล้วใช่ไหมคะ ต้นไม้จะโตได้อย่างไร ใช่แล้วค่ะ ต้นไม้ต้องการความรัก และการดูแลเอาใจใส่ คุณครูเชิญชวนเด็กๆไปแสดงความรักที่มีกับต้นไม้ เช่น กอดต้นไม้ พูดคุยกับต้นไม้ หรือดูแลรดน้ำต้นไม้ค่ะ เด็กๆ อย่าลืมถ่ายภาพมาแบ่งปันกันบ้างนะคะ ขอบคุณค่ะ